Smartphone เรือธงรุ่น vivo nex 3S ห้าจี ผ่านการรับรองที่จีนแล้ว ใช้ชิป Snapdragon แปดหกห้า รองรับ ห้าจี จอ Waterfall บนระบบปฏิบัติการ Android สิบ อาจเปิดตัวเดือนนี้ Smartphone เรือธงรุ่น vivo nex สาม เอส ห้าจี ผ่านการรับรองที่จีนแล้ว ใช้ชิป Snapdragon แปดหกห้า รองรับ ห้าจี จอ Waterfall บนระบบปฏิบัติการ Android สิบ อาจเปิดตัวเดือนนี้ ล่าสุดได้มีรายชื่อของ Smartphone รุ่น vivo nex สาม เอส ห้าจี ได้ผ่านการรับรองจากทางทีน่าของประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งจากเว็บไซต์ของทีน่าได้มีการเผยภาพตัวเครื่องของ Smartphone รุ่น vivo nex สาม เอส ห้าจี ไว้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวครับ โดยมีดีไซน์หน้าจอไร้ขอบโค้งทำมุมเกือบ เก้าสิบ องศา แบบที่เรียกว่า Waterfall Full V Display ให้กล้องหลังมันหมด สาม ตัว Triple Camera บนตัวเครื่องสีแดงใหม่ล่าสุดอีกด้วยครับ และยังระบุถึงสเปคของตัวเครื่องเบื้องต้นอีกด้วยว่า ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดสี่สี่ คูณ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งสี่ คูณ เก้าจุดสี่ มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้าจุดห้า กรัม หน้าจอแสดงผล AMOLED ขนาด หกจุดแปดเก้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสองร้อยห้าสิบหก พิกเซล ใช้ชิปประมวลผล Octa Core ความเร็ว สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งคาดว่าเป็น Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า ให้แรมมาที่ แปด กิก ส่วนรอมมีให้เลือก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กับ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ บนระบบปฏิบัติการ Android สิบ กล้องหลัง สาม ตัว Triple Camera มีความละเอียด หกสิบสี่ ล้าน สิบสาม ล้าน และ สิบสาม ล้านพิกเซล กล้องหน้าแบบ Pop-up ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รองรับเครือข่าย ห้าจี แบบ เอส เอ และ เอ็น เอส เอ ให้แบตเตอรี่ความจุ สี่พันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์แต่ยังไม่มีข้อมูลเรื่องกำหนดการเปิดตัวของ vivo nex สาม เอส ห้าจี เผยออกมานะครับ ซึ่งคาดกันว่าอาจจะเปิดตัวเร็วที่สุด คือเดือนนี้ครับ เราก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ